สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ Daily Whisperer ประจำเช้าวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ก็เป็นวันที่เรารอคอยในส่วนของตัวงบ Nvidia นะครับ ที่ ออกมาเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดเป็นยังไง คงเป็นเรื่องหนึ่งที่เราหยิบยกมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็จะเป็นในส่วนของตัวการประชุมตัว APEC Summit นะครับ ที่มีการจัดขึ้นเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เมื่อวานก็มีการลงข่าวในในประชาชาติธุรกิจนะครับ ว่า มีประเด็นสำคัญอะไรกันบ้าง เดี๋ยววันนี้จะหยิบมาเล่าให้ฟังนะครับ ไปกันที่การสรุปภาพรวมตลาดนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวตลาดหุ้นสหรัฐจริงๆค่อนข้าง mix นะครับ แล้วก็ flat flat เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็ไม่ได้บวกอะไร flat flat นะครับ ดาวโจนส์บวก ศูนย์จุดสาม แล้วก็ NASDAQ บวกลบมาประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็จริงเป็นการรอในส่วนของตัว Nvidia แหละเป็นหลัก ก็เลยทำให้ movement ในภาพรวมๆของตรงตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยไม่ได้มีมากนักนะครับ ตลาดหุ้นเอเชียเองก็เช่นเดียวกันนะครับ ไม่ได้มี movement อะไรที่ เติบโต ลดหรือลดลงอย่างมีนัยสำคัญนะครับ จะมีตัวตลาดหุ้นเวียดนามที่บวกขึ้นมาประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่ตัวเป็นปรับตัวโดดเด่นที่สุดในตลาดเอเชียนะครับ ตัวตลาดหุ้นยุโรปก็ยังคงเป็นการปรับลงอย่างต่อเนื่องนะครับ ตัวยูโรสองห้าสิบ ลบ ศูนย์จุดสี่ ดาวโจนส์ตัว ดัค เยอรมันนะครับ ลบ ศูนย์จุดสาม นะครับ ก็ยังเป็นในส่วนของตัวความกังวลในเชิงของตัว tension ระหว่างตัวรัสเซียยูเครนนี่แหละเป็นหลักนะครับ สินทรัพย์อื่นๆนะครับ พันธบัตร สิบ ปีสหรัฐกับไทยยังคงนิ่งๆ นะครับ ที่ สี่จุดสี่สี่ แล้วก็ สองจุดสี่สี่ ในขณะที่ ตัวน้ำมันกับทองซึ่งก็เป็นตัว proxy ของตัว tension รัสเซียยูเครนต่างๆเนี่ยก็ยังเป็นเทรนด์ที่เป็นการปรับขึ้นนะครับ เท่าที่เช็คล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาครับ ไปกันที่ตัวข่าวแรกที่เรารอคอยนะครับ ก็ในส่วนของตัว Nvidia นะครับ ก็เจ็ดนางฟ้าตัวสุดท้ายประกาศตัวกำไรต่อหุ้นใน คิว สาม ออกมาที่ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง ดอลลาร์ต่อหุ้นนะครับ Revenue อยู่ประมาณ สามสิบห้าจุดหนึ่ง billion นะครับ ตรงนี้ก็แน่นอนนะครับ เป็นเครื่องหมายการค้าของ Nvidia แหละว่าดีกว่าที่นักวิเคราะห์คาดไว้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งในเชิงของตัวรายได้ แล้วก็ในเชิงของตัวกำไรนะครับ คาดการณ์ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ดอลลาร์นะครับ ในเชิงของ อี พี เอส แล้วก็ในเชิงของรายได้เนี่ยประมาณ สามหมื่นสามพัน billion นะครับ ก็ ก็ตรงนี้เองเนี่ยมันก็แน่นอนนะครับว่ามาจากส่วนของตัว Data Center นะครับ ที่ อยู่ประมาณ สามหมื่น นะครับ ก็เพิ่มขึ้นเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อน แล้วก็ดีกว่าคาดที่ประมาณ ยี่สิบแปดจุดแปด billion เพราะฉะนั้นตรงนี้เองก็เป็นตัวหลักแหละที่ทำให้ตัวผลประกอบการเนี่ยมันออกมา beat นะครับ ในเชิงของ guidance นะครับ คิว สี่ มอง revenue growth บวกประมาณบวกลบประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งจริงก็ให้เป็น range ที่สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดแหละ นักวิเคราะห์คาด สามสิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ Nvidia ออกมาไกด์ สามสิบเจ็ดจุดห้า เป็น guidance ที่ดีกว่านักวิเคราะห์คาดนะครับ ตัว จี พี เองก็ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างแข็งแกร่งในในเชิงของตัว guidance ของ Nvidia นะครับ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็บวกลบประมาณ ห้าสิบ basis point เป็นการสะท้อนความสามารถในการทำกำไรที่แข็งแกร่งแน่นอนนะครับ แต่ว่าก็ถ้าดูในเชิงของตัว reaction ของตลาดหุ้นเนี่ย อาจจะมีการปรับลดลงมาเล็กน้อยนะครับ ลบประมาณ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตอนปิดตลาดก็อาจจะไม่ไม่ไม่มีความคาดหวังคนนักนักลงทุนบางส่วนละกัน แต่ว่าถ้าดูเนี่ยจริงงบดีแล้วก็ guidance ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับ ในเชิงของตัว Blackwell ที่เป็นชิปใหม่ แล้วก็ตัวระบบ Hopper ที่อาจจะยังดูมี demand supply mismatch ซึ่งก็จริงเป็น happy problem นะครับ demand มากกว่า supply ยังคงมีความต้องการมากๆแหละไปอย่างน้อยน่าจะถึงปี fiscal year สองพันยี่สิบหก ของเขาก็ถ้าตอบสนองไม่ได้หรืออะไรยังไงเหมือนที่เราเคยเห็นมีการ delay การส่งมอบชิปต่างๆเนี่ยก็อาจจะเป็น pressure ในเชิงของตัวผลประกอบการกับตัวราคาหุ้นของ Nvidia นะครับที่อาจจะเสิร์ฟตัว demand ที่มีเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะของตัวอุตสาหกรรม เอ ไอ ต่างๆเนี่ยไม่ทันก็อาจจะโดน punish ลงมานะครับแต่ในภาพรวมๆเนี่ยถ้าดูในเชิงของตัวผลประกอบการของ Nvidia แล้วก็ guidance ตัว guidance แล้วเนี่ยไม่ได้แย่เลย นะครับคิดว่ายังคงเป็นตัวที่น่าลงทุนได้นะครับสำหรับในส่วนของตัวอุตสาหกรรมชิป เอ ไอ นะครับ ไปกันที่ข่าวที่สองนะครับในส่วนของตัว APEC Summit นะครับ Asia Pacific Economic เขตความร่วมมือถ้าแปลเป็นไทยอย่างนี้แล้วกันนะครับ Asia Pacific Economic Cooperation นะครับเขตความร่วมมือเศรษฐกิจของทาง โซนเอเชียแปซิฟิกนะครับจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้าถึงสิบหก พฤศจิกายนนะครับมี report ออกมานะครับว่าในในเชิงของประชาชาติธุรกิจเนี่ยมีการสรุปออกมานะครับเมื่อวานนี้นะครับก็ในเชิงของตัว เศรษฐกิจยุโรปของเอเชียแปซิฟิก ยี่สิบเอ็ด ประเทศเนี่ยน่าจะเห็นการเติบโตที่ช้าลง นะครับในช่วง ห้า ปีข้างหน้าปีนี้เองมองว่าน่าจะเห็นการเติบโตระดับ สามจุดห้า เปอร์เซ็นต์ แต่ว่าในระยะกลางคือปี สองพันยี่สิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบเก้า เนี่ยอาจจะเห็นการเติบโตที่ชะลอตัวลง นะครับอยู่ที่ประมาณ สองจุดเจ็ด ในขณะที่ถ้าไปเทียบกับส่วนที่เหลือของโลกเนี่ยมอง growth ปีหน้า สามจุดสี่ สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบหก นะครับเพราะฉะนั้น ในเชิงของตัว growth ของเอเชียแปซิฟิกเนี่ยอาจจะดูต่ำกว่าในเชิงของตัว ประเทศอื่นๆทั่วโลกนะครับปีนี้ก็ตาม ไอ เอ็ม เอฟ นะครับว่าปีตัวเศรษฐกิจโลกเนี่ยมอง สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับในเชิงของตัวเทรดในเชิงภูมิภาคเอเปกเนี่ยก็อาจจะมีการเติบโตได้ไม่ทั่วถึงในปีหน้าและคงมีการ เผชิญในส่วนของตัวความเปราะบางจากมาตรการต่างๆที่ มีการจำกัดทางการค้าจากสหรัฐนะครับแล้วก็ในเชิงของตัว geopolitics tension เนี่ยคงยังเป็นปัจจัยกดดันอยู่นะครับแล้วก็ในเชิงของตัว aging society เองก็ยังคงเป็นปัจจัยลบกดดันนะครับ ที่ส่งผลกับตัว เสถียรภาพทางเศรษฐกิจ ตัว labor market แล้วก็ในเชิงของตัวการเติบโตในระยะยาวนะครับก็เป็นปัจจัยลบหลักแหละของตัวโซนเอเชียแปซิฟิกนะครับแต่ว่า ก็ติดตามนะครับเพราะว่าแม้ว่าจะมีในส่วนของตัวความท้าทายแต่ว่าก็ยังมีโอกาสแหละถ้ามีการพัฒนา innovation ต่างๆเพื่อเพิ่มตัว productivity กับการปฏิรูปต่างๆเชิงโครงสร้างการคุมอัตราเงินเฟ้อถ้าทำได้มันก็มันน่าจะเป็นปัจจัย support ในเชิงของการบริโภคและการลงทุนในระยะยาวนะครับแต่ในตอนนี้เองเนี่ยก็อาจจะดูมีปัจจัยลบมากกว่าปัจจัยบวกก็แนะนำว่า อาจจะ keep มุมที่ระมัดระวังในการลงทุนในประเทศต่างๆในโซนเอเชียแปซิฟิกไปก่อนในช่วงนี้หรือถึงช่วงช่วงปีหน้าเองที่เศรษฐกิจ ตัวโซนนี้เองยังดูไม่ได้แน่นอนขนาดนั้นนะครับ ก็สำหรับวันนี้มีข้อมูลอัปเดตประมาณนี้กันละกันนะครับก็พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับ